กะลามะพร้าวเป็นสิ่งที่สามารถนำมาแปรรูปได้ง่าย เพื่อให้เกิดความสวยงามและใช้สอยได้จริง ด้วยเหตุนี้จึงมีการทำโคมไฟจากกะลามะพร้าวขึ้น เพื่อนำกะลามะพร้าวที่เหลือใช้มาทำเป็นโคมไฟ เพื่อช่วยลดปริมาณของกะลามะพร้าว และช่วยเพิ่มคุณค่าของกะลามะพร้าวอีกด้วย เนื่องจากว่ากะลามะพร้าวมีลักษณะที่แปลกตาไม่เหมือนใคร มันจึงเป็นของตกแต่งบ้านที่กำลังได้รับความนิยม บางบ้านนำโคมไฟกะลามะพร้าวมาตั้งโต๊ะ เพื่อเพิ่มความสว่างให้บ้าน และช่วยในการอ่านหนังสือ บางบ้านทำเป็นโคมไฟตั้งพื้น เพื่อเพิ่มความสว่างตรงทางเดิน แต่บอกเลยว่า ยิ่งบ้านไหนแต่งบ้านแบบสไตล์ลอฟต์ด้วยแล้ว การใช้โคมไฟกะลามะพร้าวมาตกแต่ง ยิ่งมีความเข้ากัน และทำให้บ้านชวนมองมากขึ้น